คมนาคมอัปเดตแผนพัฒนารถไฟทางคู่สายใต้ เปิดบริการครบตลอดเส้นทางในปีพ.ศ. 2567 เชื่อมอ่าวไทยหรือไทยแลนด์ริเวียร่า ทั้งดันแผนพัฒนาเส้นทางรถไฟสายใต้สายใหม่รับแลนด์บริดจ์ ข่าวสารจากการรถไฟนะครับท่านผู้ชม เป็นความคืบหน้าของ รถไฟสายใต้ 17 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 ก่อนไปรับชมรับฟังฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่องโควิดชาแนลด้วยนะครับ ไปชมไปรับฟังกันเลยครับผมไปกันครับ อัปเดตรถไฟทางคู่สายใต้ยันเปิดบริการครบตลอดเส้นทางในปีพ.ศ. 2567 17 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 ข่าวสารจากฐานเศรษฐกิจไทยนะครับท่านผู้ชม คมนาคมอัปเดตแผนพัฒนารถไฟทางคู่สายใต้ เปิดบริการครบตลอดเส้นทางในปี 2567 เชื่อมอ่าวไทยหรือไทยแลนด์ริเวียร่า ทั้งดันแผนพัฒนาเส้นทางรถไฟสายใต้สายใหม่รับแลนด์บริดจ์ นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า ตามที่รัฐบาลมีนโยบายเร่งรัดโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่และรถไฟทางสายใหม่ทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพระบบการขนส่งทางรางของประเทศ โดยการพัฒนารถไฟทางคู่สายใต้จะมีความพร้อมเปิดให้บริการครบตลอดเส้นทางภายในปีพ.ศ. 2567 ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งทางรางของประเทศให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม ทั้งยังมีส่วนช่วยสนับสนุนการเติบโต ทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศไทย ตลอดจนเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเปิดประตูทางเศรษฐกิจ เชื่อมโยงการเจริญเติบโตสู่ภูมิภาค ยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย และพลิกโฉมการคมนาคมขนส่งระบบ ทางรางของประเทศไทย ให้กลายเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมของภูมิภาคอาเซียน ได้ในอนาคตอันใกล้ กระทรวงคมนาคมได้อัปเดตการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ที่ปัจจุบันรุดหน้าอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะรถไฟทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมถึงหัวหิน ช่วงหัวหินถึงประจวบคีรีขันธ์ และช่วงประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพร มีความก้าวหน้าอย่างมากนะครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านช่องโกวิทชาแนล
เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าของแต่ละสัญญาแต่ละช่วงกันเลยนะครับท่านผู้ชม ข่าวนี้อัปเดตเมื่อ 17 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2566 นะครับ ก็คือประมาณ ก่อนที่ผมจะออกก็คือวันนี้เป็นวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 นะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณเดือนครึ่งที่ผ่านมานะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับท่านผู้ชม มารับฟังรับชมกันเลยครับผม ช่วงที่ 1 ช่วงนครปฐมถึงหัวหิน ระยะทาง 169 กิโลเมตร ช่วงนครปฐมถึงหนองปลาไหล คืบหน้า 97.2% ช่วงหนองปลาไหลถึงหัวหิน คืบหน้า 98.3% ช่วงที่ 2 หัวหินถึงประจวบ ระยะทาง 84 กิโลเมตร ก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ เปิดเดินรถทางคู่ ไปแล้วเมื่อปลายปี พ.ศ. 2565 นะครับท่านผู้ชม ก็คือเปิดให้วิ่ง ทางคู่แล้วนะครับ ในปี 2565 นะครับท่านผู้ชม ช่วงที่ 3 ประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพร ระยะทาง 167 กิโลเมตร ช่วงประจวบคีรีขันธ์บางสะพานน้อย คืบหน้า 94.7% ช่วงบางสะพานน้อยถึงชุมพร คืบหน้า 97.9% นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของ รถไฟทางคู่สายใต้นะครับท่านผู้ชม ที่มีทั้งหมด 5 สัญญานะครับท่านผู้ชมแต่เป็น 3 ช่วงนะครับ ก็ช่วงที่ 1 จะแบ่งออกเป็น 2 สัญญา แล้วก็ช่วงที่ 2 เป็น 1 สัญญา แล้วก็ช่วงที่ 3 อีก 2 สัญญาครับท่านผู้ชม ก็คือจากนครปฐมถึงชุมพรนะครับ ข่าวที่ผม และพาท่านผู้ชมได้ชมสถานี ไปแล้วนะครับในช่อง Kowitchanel ไปค้นหาได้เลยนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้เพื่อให้สอดรับต่อการเพิ่มประสิทธิภาพการเดินรถไฟทางคู่สายใต้ และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการรถไฟทางคู่สายใต้ และตรวจเยี่ยมสถานีรถไฟอีกหลายแห่ง เพื่อเตรียมพร้อมความพร้อมในการเปิดให้บริการเดินรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงแรก ระหว่างสถานี บ้านคูบัวจังหวัดราชบุรี ถึงสถานีสะพลีจังหวัดชุมพร ที่เริ่มเปิดให้บริการไปแล้วเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 รองรับการเดินทางของผู้โดยสาร ในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชม นายสุรพงษ์ยังกล่าวต่อว่าการลงพื้นที่ติดตามโครงการรถไฟทางคู่สายใต้ครั้งนี้ ได้เริ่มตรวจเยี่ยมตั้งแต่สถานีชุมพรแห่งใหม่ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารและส่วนประกอบ เพื่อรองรับโครงการรถไฟทางคู่ พร้อมทั้งยังไปตรวจเยี่ยมโรงซ่อมรถจักรชุมพร ซึ่งได้กำกับให้การรถไฟเร่งปรับปรุงรถจักรล้อเลื่อน ที่มีอยู่ให้มีความพร้อมต่อการบริการ เพื่อสร้างความมั่นใจในการบริการแก่ผู้โดยสาร สูงสุดนะครับท่านผู้ชม จากนั้น ได้นำคณะเดินทางขบวนรถไฟพิเศษ สถานีชุมพรถึง สถานีสวนสนประดิพัทธ์ เพื่อตรวจสอบความพร้อมในการเปิดให้บริการรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงแรกระหว่างสถานีคูบัวจังหวัดราชบุรีถึงสถานีสะพลี จังหวัดชุมพรระยะทาง 348 กิโลเมตร ปัจจุบันภาพรวมการก่อสร้างงานโยธาคืบหน้าไปมากกว่า 97% เป็นไปตามเป้าหมายและเปิดให้บริการในช่วงแรกได้ในวันที่ 15 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 รองรับการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่จะมีพี่น้องประชาชนใช้บริการรถไฟจำนวนมาก ให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ ส่วนการเปิดบริการช่วง 2 ระหว่างสถานีนครปฐมถึงสถานีคูบัว มีเป้าหมายเปิดให้บริการ ได้ประมาณเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2567 ก็คือช่วงน่าจะเปิดช่วงก่อนสงกรานต์นี่แหละครับท่านผู้ชม ซึ่งขอให้การรถไฟเร่งรัดดำเนินการในด้านต่างๆให้แล้วเสร็จตามแผนที่กำหนด ทั้งยังได้มีการตรวจดูแลความเรียบร้อย การเปิดให้บริการสถานีหัวหินแห่งใหม่ ซึ่งได้เปิดบริการไปแล้วเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้ยังได้เดินทางตรวจเยี่ยมสถานีสวนสนปฏิพัฒน์แห่งใหม่ ซึ่งการรถไฟได้มีการขยายสถานีต้นทาง ปลายทางขบวนรถธรรมดาที่ 261/262 จากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง หัวหินถึงกรุงเทพหัวลำโพงไปเป็นสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ถึงสถานีหัวหินถึงกรุงเทพหัวลำโพงนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว สามารถเชื่อมต่อการเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวอื่นใกล้อำเภอหัวหินได้อย่างสะดวก ซึ่งการรถไฟจะได้เร่งปรับปรุงทางเดินข้ามทางรถไฟเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวภายในสถานี ขณะเดียวกันยังได้ร่วมรับฟังการบรรยายโครงการการดำเนินงานต่างๆ ที่เกี่ยวกับแผนพัฒนาเส้นทางรถไฟสายใต้ในระยะถัดไปหลายโครงการประกอบด้วย การดำเนินโครงการรถไฟทางคู่สายใต้ระยะที่ 2 ช่วงชุมพรถึงสุราษฎร์ธานี ช่วงสุราษฎร์ธานีชุมทางหาดใหญ่ สงขลา และช่วงชุมทางหาดใหญ่ถึงปะดังเบซา ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการทบทวนรายละเอียดโครงการ เพื่อนำอนุมัติดำเนินการจากคณะรัฐมนตรี ต่อมานะครับท่านผู้ชม การวางแผนพัฒนารถไฟทางคู่ เชื่อมต่อโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่ง เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน หรือโครงการแลนด์บริดจ์ ทั้งนี้เพื่อขยายเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งสินค้าและผู้โดยสาร รวมถึงการท่องเที่ยวของประเทศซึ่งได้เริ่มศึกษาไปแล้วตั้งแต่ปี พ.ศ. 2564 ดังนั้นในส่วนของกระทรวงคมนาคมจึงมอบหมายให้การรถไฟทำการศึกษาสำรวจออกแบบรายละเอียดและจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการก่อสร้างทางรถไฟจากช่วงชุมพรถึงท่าเรือน้ำลึกระนองควบคู่กันไปด้วย เพื่อให้สอดรับกับโครงการพัฒนาแลนด์บริดจ์นะครับ โดยล่าสุดการรถไฟได้จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนไปแล้ว2 ครั้ง เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2565 และในวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2566 ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับโครงการ ต่อมานะครับท่านผู้ชม การพัฒนาทางรถไฟเชื่อมนิคมอุตสาหกรรม โดยจะมีการก่อสร้างย่านสถานีบริเวณต่อประแจและทางแยกสถานีนาผักควง ในโครงการ SSI ด้านเหนือและโครงการ SSI ด้านใต้ เพื่อใช้เป็นจุดเชื่อมต่อการขนส่งสินค้า จากสถานีนาผักควงเข้าสู่พื้นที่การอุตสาหกรรม ของกลุ่มบริษัทสหวิริยาสตรีทเอินดัสทรีจำกัดมหาชนหรือ SSI รวมระยะทาง 2.138 กิโลเมตร ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงระบบขนส่งทางราง สู่อุตสาหกรรมเหล็ก บางสะพาน และท่าเรือน้ำลึก โดยโครงการนี้มีความสำคัญมากต่อการช่วยเสริมศักยภาพทางการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของภาคใต้ ซึ่งปัจจุบันการรถไฟและบริษัทสหวิริยาสตรีทเอินดัสทรีจำกัด มหาชน อยู่ระหว่างการพิจารณาแนวทางและรูปแบบการเชื่อมโยงในอนาคตนะครับท่านผู้ชม แผนการปรับปรุงขบวนรถไฟโดยสารเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ การรถไฟแห่งประเทศไทยมีแผนจะปรับปรุงชุดขบวนรถไฟผู้โดยสารให้ใช้งานเป็น Power Car จำนวน 192 คัน เพื่อช่วยลดมลภาวะทางเสียงและสิ่งแวดล้อม รวมถึงประหยัดพลังงานให้กับประเทศ การปรับปรุงตู้โดยสารชั้น 3 ให้เป็นตู้โดยสารปรับอากาศ การปรับปรุงห้องน้ำขบวนรถไฟผู้โดยสารให้เป็นห้องน้ำระบบปิดทั้งหมด และการปรับปรุงบันไดทางขึ้นขบวนรถผู้โดยสารให้สามารถรองรับชานชาลาแบบสูง นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ภายในตู้โดยสารอาทิติดตั้งระบบ Wi-Fi ช่องเสียบ USB และติดตั้งระบบหน้าจอนะครับท่านผู้ชม กับขบวนรถไฟดีเซลรางจำนวน 39 คัน ซึ่งจะเริ่มดำเนินการได้ประมาณปีพ.ศ. 2567 และแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2568 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นความคืบหน้าในเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 นะครับ รถไฟทางคู่สายใต้ และเพิ่มเติมข่าวสารที่จะมีการก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีระยะที่ 2 จากชุมพรสุราษฎร์ สุราษฎร์หาดใหญ่สงขลาและหาดใหญ่ปะนังเบซานะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ คลิปนี้บ๊ายบาย